จ๊กก๊กที่เล่าปี่สร้างขึ้น เคยรุ่งเรืองด้วยสติปัญญาของขงเบ้ง และความกล้าหาญของแม่ทัพทั้งหลาย แต่ความรุ่งเรืองนั้นกลับสิ้นสุดลงเมื่อได้ฮ่องเต้องค์ใหม่ นั่นคือ อาเตา อาเตาหรือเล่าเสี้ยน มัวเมาในสุรา ปล่อยให้ขันทีและขุนนางช่อฉันควบคุมราชสำนัก ขณะที่บ้านเมืองต้องการความเข้มแข็งที่สุด กลับได้ผู้นำที่ไร้ความรับผิดชอบ แต่ในสนามรบ ขงเบ้งเกือบจะได้ชัยชนะเหนือสุมาอี้อยู่แล้ว แผนรบถูกวางอย่างรัดกุม กำลังใจทัพจ๊กก๊กยังเข้มแข็ง จนเกือบสร้างประวัติศาสตร์พลิกชะตาแผ่นดิน ทว่ากลับมีราชโองการจากอาเตา สั่งให้ขงเบ้งถอยทัพแล้วเรียกกลับเมือง ด้วยความหวาดระแวงและไม่เข้าใจศึกใหญ่ทำให้โอกาสทองในการพิชิตหวีก๊กพังทลายลงต่อหน้า ชัยชนะที่อยู่แค่เอื้อม กลับสูญสิ้นเพราะความอ่อนแอของราชสำนัก หลังขงเบ้งสิ้น เกียงอุยพยายามสานต่อ แต่ราชสำนักก็ยังเต็มไปด้วยคนช่อฉัน อาเตายังหลงอยู่ในสุราทำให้บ้านเมืองอ่อนแอ ท้ายที่สุดเมื่อสุมาเอียนแห่งจิ้น ยกทัพใหญ่เข้าตี อาเตากลับเลือกยอมจำนนโดยไม่สู้ จกก๊กจึงล่มสลายไปตลอดกาล นี่คือโศกนาฏกรรมแห่งจกก๊กที่แม้จะมีปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่อย่างขงเบ้ง แต่เมื่อผู้นำไร้คุณธรรม ทุกสิ่งก็สูญสิ้นได้ในพริบตา